ศิลปะวัฒนธรรมของไทยเรามีมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็มีมากมายหลายแขนงด้วย หลายๆ เรื่องและเกือบทุกเรื่องน่าสนใจน่าเรียนรู้ทั้งนั้นล่ะค่ะ วันนี้ช่วงทุ่งแสงตะวันลูกทุ่งจะพาไปรู้จักกับหนังใหญ่นะคะ การอนุรักษ์หนังใหญ่ที่วัดขนอนค่ะ เด็กๆหลายคนเกือบจะไม่รู้จักแล้ว วันนี้มารู้จักด้วยกันนะคะ ในส่วนทุ่งแสงตะวันลูกกรุงนั้น มีเด็กสองคนค่ะ สืบทอดวัฒนธรรมการทำขนมไทยแบบโบราณ วันนี้จะไปด้วยกันนะคะ แต่เริ่มต้นที่ลูกทุ่งก่อนค่ะ
ใช้ในการเดินทางหนุมานกำลังเหาะครับ ตัวนี้เป็นหนังเข้าเฝ้าครับ หรือเรียกอย่างก็ได้ครับว่าหนังไหว้ครับ
ช่วงลูกทุ่งสนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
วัดเป็นศูนย์รวมทางจิตใจและกิจกรรมต่างๆของคนไทยแต่โบราณมาแล้ว รวมทั้งเป็นแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมหลายด้าน เช่นที่วัดขนอน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ ขึ้นชื่อเรื่องศิลปะการแสดงหนังใหญ่ จนเรียกขานกันติดปากว่า หนังใหญ่วัดขนอน ต้น หรือเด็กชายเกรียงไกรผิวงาม
นี่มีหนังใหญ่ครับพาไปดูหนังใหญ่ครับ
อยู่ชั้นปหก โรงเรียนวัดขนอน
ตัวนี้เป็นหนังหนุมานครับ
ทางบ้านฝากให้มากินอยู่กับวัด ต้นก็เลยได้ใกล้ชิดศาสนา รวมทั้งมีความคุ้นเคยกับหนังใหญ่เป็นอย่างดี
หนังตัวนี้มันต่างกับโขนครับ โขนมันเป็นหนังตัวเล็กๆมีชีวิตครับ แต่หนังใหญ่ไม่มีชีวิตครับ เขาเลยเรียกว่าหนังใหญ่ครับ
ต้น เปรียบเทียบหนังใหญ่กับโขน เพราะเป็นมหรสพที่เล่นเรื่องรามเกียรติ์เพียงเรื่องเดียวเหมือนกัน คนเล่นโขน เอาหัวโขนมาใส่ แล้วแสดงลีลาท่าทางเหมือนมีชีวิตจริง ส่วนหนังใหญ่ใช้คนเชิดตัวหนัง ซึ่งแกะสลักเป็นตัวละครต่างๆ ให้เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิตเช่นกัน
ทำมาจากหนังหนังงัวครับ หนังงัวนี่ได้มาจากงัวที่ตายแล้วครับ แล้วเขาก็เลยเอามาลอกขนลอกอะไรครับ ทำให้ดีแล้วก็เอามา ผึ่งแล้วก็ตากแดดสักพักแล้วเขาก็เอาไปแกะครับ แกะเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ แล้วเขาก็ใช้เครื่องมือพวกอุตุพวกมีดแกะครับ
หนังตัวนี้เป็นลิงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี หนุมานชาญสมร ทหารเอกของพระรามยังไงคะ หนังแต่ละตัวมีชื่อเรียกต่างกันตามลักษณะท่าทาง อย่างเช่นหนุมานกำลังเหาะกำลังเกี้ยวสาว ก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไป แล้วแต่ว่ากำลังทำท่าอะไร
ตัวนี้เป็นหนังห่อครับ ใช้ในการเดินทางครับ ห่อไปที่กรุงลงกาหรือว่า หนัง หนังเดินมันหนังเดินก็ได้ครับหนัง ตัวนี้เป็นหนังไหว้ครับ หรือว่าหนังเข้าเฝ้าครับ องคตกำลังเข้าเฝ้าพระรามครับ ตัวนี้เป็นหนังพเนจรครับ หนังพเนจรพระพระรามกำลังเดินพเนจรไปที่ป่าครับ แล้วตัวนี้เป็นหนังเขนครับ หรือว่าเรียกอย่างว่าก็ได้ครับว่าหนังยกทัพครับ แล้วผมก็เชิดตัวนี้นะครับ ผมเป็นตัวเชิดเชิดได้เชิดสี่คนครับ แล้วมีตัวตรวจผลด้วยครับ ตัวนี้เป็นหนังจับครับ หนุมานกำลังจับกันกับอินทรชิตครับ หนังสองตัวมารวมกันครับ เขาเลยเรียกว่าหนังจับครับ ตัวนี้เป็นหนัง หนังโกงสอนครับ อินทรชิตกำลังโกงสอนอยู่ครับ ถ้ายิงธนูเหมือนถ้าโกงสอนเขาเลยเรียกว่าโกงหนังโกงสอนครับ ตัวนี้เป็นหนังโลมครับ เขาเห็นการหนุมานกำลังรักกับนางกุสุมาลีเขาก็เลยเรียกว่าหนังรัก หรือว่าเรียกอย่างก็หนังโลมก็ได้ครับ
หนังใหญ่เป็นมหรสพที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และถ่ายทอดกันมา สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีแล้ว หนังใหญ่เป็นศิลปะการแสดงชั้นสูง ฝึกหัดยากค่ะ คนก็เลยสนใจน้อยลงน้อยลง ยิ่งเดี๋ยวนี้มีความบันเทิงรูปแบบใหม่มากมาย การแสดงหนังใหญ่เลยเหลืออยู่เพียงสองคณะ คือคณะหนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดสิงห์บุรี และคณะหนังใหญ่วัดขนอนแห่งนี้เท่านั้น
ตรงนี้เป็นที่เก็บหนังชุดใหม่ครับ หนังนี่เอาไว้เต้นเวลา เวลาออกการแสดงครับ
การวาดและแกะสลักหนังเป็นศิลปะที่ควบคู่กับการเชิดหนังใหญ่ น่าเสียดาย ปัจจุบันมีช่างแกะหนังเหลืออยู่ไม่กี่คน โชคยังดีค่ะ ที่โรงเรียนวัดขนอนของต้น สอนพื้นฐานการแกะหนังให้กับนักเรียนที่สนใจด้วยค่ะ
ที่โรงเรียนเขาสอน พวกแกะหนังตัวเล็กๆครับ แต่ครูเขาแกะพวกหัวหนุมานเอามาขาย เพื่อได้สมทบทุน โครงการอาหารกลางวันครับ
แกะสลักหนังเป็นวิชางานเลือกในกลุ่มการงานพื้นฐานอาชีพของนักเรียนชั้นป ห้า ป หก แกะสลักรูปหนังใหญ่คงจะยากเกินไป เริ่มจากแกะรูปสัตว์ตัวเล็กๆ ทำเป็นพวงกุญแจค่ะ ได้ฝึกฝีมือ แล้วยังเอาไปขายได้เงิน เข้าโครงการอาหารกลางวันของเด็กๆด้วย
พยายามจุ่มเทียนบ่อยๆเนี่ย
หนังที่เด็กๆแกะนี้เป็นหนังวัวค่ะ ใช้มุกหรือตุ๊ดตู่ ตอกเจาะหนังให้เป็นลวดลาย ส่วนที่ต้องการแกะให้ได้รูปก็ใช้มีดค่ะ เสร็จจากแกะก็เอามาลงสี นักเรียนที่เลือกเรียนแกะหนังส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ส่วนนักเรียนชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวครูมี
มักจะเรียนเชิดหนังค่ะ
เวลาเธอลงนะไม่ใช่ลงทีเดียวนะป้ายป้ายยังไม่หมดเลย
ขอให้เป็นพวกพวกครับ ใครแกะก็อยู่ส่วนแกะ ใครเชิดก็อยู่ส่วนเชิดครับ มันไม่เกี่ยวครับ
ตรงที่ต้นยืนอยู่นี้คือด้านหลังจอที่ใช้แสดง เวลาแสดงจริงตรงไหนเป็นอะไรล่ะคะ
ครูจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วพวก พวกพวกคนเต้นก็อยู่ช่วงช่วงนี้ครับ คอยเคาะไม้โขงครับ แล้วก็นั่งคอยเตรียมจะไปเต้นครับ ครูเขาจะจัดหนังให้พวกให้พวกเราเต้นเขาจะวางตอนไหนตอนไหน เขาก็จะวางเรียงเรียงกันไปครับ แล้วตรงนี้เป็นไฟสปอตไลท์ครับ เอาไว้ให้มันสว่างไว้ให้มันดูสวยครับ
การเชิดหนังใหญ่จะเชิดหน้าจอผ้าสีขาว มีไฟส่องผ่านจอจากด้านหลัง ก่อนนี้เคยใช้ใต้หรือกะลามะพร้าวเป็นเชื้อเพลิง ให้เรืองแสงสวยงาม แต่เดี๋ยวนี้ใช้ไฟสปอตไลท์ค่ะ เวลาแสดงจะมีคนคอยเคาะไม้โขงให้จังหวะค่ะ คนที่ชำนาญเรื่องรู้ลำดับตัวแสดงก่อนหลัง จะเป็นคนวางหนังเรียงซ้อนกัน เพื่อคนเชิดจะได้มาหยิบเชิดได้สะดวกและทันเวลา ต้นเรียกคนคนนี้ว่า คนทอดหนังค่ะ
ตรงนี้เป็นจอสาธิตการแสดงครับ เงานี่คือเงาหนังของฤาษีครับฤาษีนี่เป็นหนังสูงครับ เขาเลยเอามาไว้ข้างบนนี้ครับ ไว้ข้างล่างไม่ได้ครับ
ต้นพามาดูข้างหน้าจอค่ะ นี่เป็นจอที่ใช้เวลาสาธิตการแสดง
เราก็ต้องแต่งตัวให้ดี
จอหนังใหญ่จริงๆ
แบบใส่ถุงเท้าอะไรเรียบร้อย
ใหญ่พอๆกับหนังกลางแปลงโน่นล่ะค่ะ
จอใหญ่ วันนี้ประมาณเท่านึงครับ เท่า ข้างล่างนี่เอาไว้ที่กัน ไม่ให้เห็นข้างหลังครับ แล้วเวลาเขาจะเต้นก็ เขาก็จะเอาหนังมาไว้ตรงนี้กับตรงนู้นครับ คนละฝั่งครับ ตอนเชิดก็ไปเชิดมาตั้งแต่นู้น แล้วก็เชิด เวลาออกก็ออกทางนี้ครับ
การแสดงหนังใหญ่ นำหนังสัตว์จากธรรมชาติมาฟอกมาสลักเกิดลวดลายรูปคนรูปสัตว์ เด็กๆฝึกฝนรู้วินัยรู้จังหวะรู้ความงาม ความเคลื่อนไหวอันงดงามของเด็กๆอย่างต้นและเพื่อนๆ ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวของหนังใหญ่ อันงดงามมีชีวิตชีวาสืบทอดต่อไป วันนี้ต้นทำให้เราได้รู้จักกับหนังใหญ่วัดขนอนนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาดูการซ้อมและการเต้นจริงๆว่าเด็กๆทำอย่างไร วัฒนธรรมไม่ใช่มีแค่การเต้นการรำเท่านั้นล่ะค่ะ การกินก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ วันนี้มาที่ตลาดอตก องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรในช่วงลูกกรุง มาดูเด็กๆทำขนมไทย เรียกกันว่าลูกชุบ เป็นผลไม้ไทยนะคะ แต่จริงๆเป็นขนมค่ะ สักครู่นะคะ
ช่วงลูกกรุงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
ฝีมือประดิษฐ์ประดอยอาหารคาวหวานของไทยมีมาแต่โบราณค่ะ โดยเฉพาะขนมไทยเหล่านี้เป็นความสัมพันธ์บ้านวัดวังที่ใกล้ชิดกันมานาน ในความหวานนี้มีความหมายแตกต่างกันไปค่ะ บางอย่างเป็นขนมประเพณี ขนมศาสนา หรือขนมในงานพิธีมงคลต่างๆ ชีวิตที่ต้องรีบเร่งแข่งขันกันอย่างทุกวันนี้ ผสานกับกระแสวัฒนธรรมต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เด็กรุ่นใหม่จึงมีช่องว่างห่างหายจากขนมไทยโบราณ แต่สำหรับน้องตั๊กน้องต้า สองพี่น้อง ครอบครัวสุรพงษ์วณิชกุล โชคดีค่ะ ที่ทั้งลุงป้าน้าอา รวมตัวกันเปิดร้านขนมไทย เก้าพี่น้อง ประสบความสำเร็จทางธุรกิจและฟื้นคืนชีวิตให้ขนมไทยโบราณ ในวันว่าง ทั้งคู่จะมาคลุกคลีช่วยกันทำขนมที่ร้านในตลาดอตกนี่ล่ะค่ะ ยิ่งเติบโต ต้าและตั๊ก ยิ่งรู้จักขนมไทยมากมายขึ้น
นี่เป็นทองต่างๆ มีทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง แล้วก็เม็ดขนุน ไว้ใช้ในงานพิธีมงคล ต่างๆ นี่ขนมจ่ามงกุฎ รอบๆเป็นเม็ดถั่วจี และตรงกลางเป็น เม็ดบัวกับไข่แดง ไว้ใช้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ และงานแต่งงาน นี้ทองเอก เพราะ เออชื่อมันเรียกทองเอก เขาก็จึงติดทองเอาไว้ อันนี้สัมปนีข้างหน้าเขาจะทำเป็นรูปดอกไม้ค่ะ และทำเป็นสีต่างๆ
จากแป้ง น้ำตาล มะพร้าว ส่วนผสมหลักไม่กี่ชนิด เติมความช่างคิดช่างสังเกต และฝีมืออันประณีต กลายเป็นเสน่ห์ของขนมไทย หลายอย่างลอกเลียนความงามจากธรรมชาติสู่รูปลักษณ์ของขนม โดยเฉพาะลูกชุบ ขนมไทยในร่างผลไม้ที่ถูกตาต้องใจคนทุกยุคทุกสมัย วันนี้ต้ากับตั๊กพามารู้จักการทำลูกชุบ คนนี้โกจิ๋ม ส่วนคนนี้โกเล็กค่ะ คุณอาผู้คอยสอนวิธีการทำขนมให้เด็กๆ
โกเล็กกับโกจิ๋มกำลังทำลูกชุบอยู่
อ๋อ ไหนโกเล็กไหนโกจิ๋มล่ะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ กำลังทำลูกชุบเด็กๆบอกว่าเขาทำเป็น
ค่ะ เขาช่วยทำอยู่ด้วย
เหรอคะ ก็เลยถือโอกาสไปดูเลย
เอาเลย ช่วยหน่อย
เด็กๆเขาก็หัดกันอย่างนี้กันเป็นประจำเหรอคะ
ค่ะ ก็ที่บ้านเนี่ยทำอยู่ทุกวัน เขาได้เห็นตรงนั้น หมายถึงว่าถ้าเขา เขาได้ ได้สนใจนิดหนึ่งเนี่ย เขาจะได้เหมือนกับมีวิชาความรู้ไปในตัวเลย การที่เขาได้เห็นทุกวันเนี่ย เหมือนกับเขาได้มีประสบการณ์ ได้เปรียบมากกว่าคนอื่น
อืม แล้วนี่มันลูกอะไรบ้างคะเนี่ย
มีชมพู่ มะม่วง แล้วก็ พริก มังคุด
สารพัดเลยพี่นกชอบมายมมาเหมือนเหมือน
เปิ้ล
แอปเปิลด้วยใช่ไหมคะ ลูกชุบเป็นขนมชาววังค่ะ ทำจากถั่วเหลืองกวนกับน้ำตาลและกะทิจนเป็นเนื้อเดียวกัน ปั้นเป็นรูปทรงเลียนแบบผลไม้จากธรรมชาติ กว่าจะปั้นได้อย่างนี้ เด็กๆต้องสังเกตและรู้จักรูปร่างผักผลไม้ต่างๆกันก่อนด้วยค่ะ อยากจะหัดทำบ้างควรจะเริ่มต้นที่หัดทำอะไรก่อนล่ะคะ
พริกกับส้ม
อืม เพราะมันง่ายที่สุดใช่ไหมคะ อ่ะไหนสาธิตวิธีการทำเผื่อจะทำเป็นบ้าง
ค่ะ
เขาทำไงคะเริ่มต้น
ทำวงกลม แล้วก็เอามือลงไปข้างล่างนี้ มือลงไปข้างล่างอย่างนี้แล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆข้างบนก็จะจะอยู่ของมัน
ถ้าเกิดเราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าอ้าวเวลาเห็นพ่อแม่ทำงานต่างๆแล้วเราอยากช่วยทำบ้างเนี่ยเด็กๆคิดว่าควรจะทำยังไงดีคะ
ฝึก
อ่าไหนเล่าให้ฟังสิแล้ววิธีการฝึกลูกชุบหนูหนูฝึกยังไงคะ
เออเล่าเลย
ก็ค่อยๆปั้นจากง่ายๆ แล้วก็ค่อยปั้นที่ยาก
แล้วถ้าสมมติว่าพี่นกจะปั้นส้มลูกหนึ่งเนี่ยพี่นกก็เอาถั่วเนี่ยมาปั้นกลมๆแล้วไงอีกคะ
แล้วก็เสียบไม้ เสียบไม้
อืม
เสียบไม้แล้วก็ทาสีส้ม
อืมต้องทามากทาน้อยแค่ไหนล่ะคะ
ก็ประมาณให้เหมือนสีของ ส้มจริงๆ
อืม
เหมือนฝึกหัดระบายสีละค่ะ
ไหนดูหน่อยสิคะเสร็จแล้วยัง
ต้องลองผิดลองถูกกันบ้าง ก่อนจะนำไปชุบวุ้นเคลือบผิวให้เงางามค่ะ
แต่บางทีพวกของที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องทำมาหากินแบบนี้บางทีผู้ใหญ่ก็อาจจะบอกว่าถ้าเด็กๆทำแล้วอาจจะเสียหายบ้างเสียของบ้างอย่างเงี้ยจริงๆเราควรจะคิดยังไงล่ะคะ
จริงๆแล้วถ้าเสียไปแล้วเขาทำได้ดีในวันหลังควรจะเสียให้เขาทำตรงนั้นอย่าไปเสียดายของถ้าเสียดายของเนี่ยเด็กเขาจะไม่เป็นเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่เสียดายเนี่ยได้ฝึกเขาด้วยแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเออมีสมาธิในการทำ
น้องต้าว่าทำไมเราถึง ควรจะได้หัดทำอะไรต่างๆที่เป็นขนมไทยล่ะคะ
เพื่อจะได้สืบต่อกันมา
อืม
เพราะขนมไทยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำ
เออพี่นกก็ว่างั้นแหละหาดูได้ยากบางคนอาจจะยังไม่รู้จักลูกชุบด้วยซ้ำไปเนาะ
แม้จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมหลากหลาย แต่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ สอนให้เด็กๆรับรู้ถึงคุณค่า ความสำคัญของวัฒนธรรม เกิดความภาคภูมิใจ ที่จะได้สืบทอด และรู้จักรากเหง้าของตัวเอง
วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการแกะสลักหนังใหญ่ที่วัดขนอนนะคะแล้วก็ได้ไปดูเด็กๆน้องต้ากับน้องตั๊กทำขนมไทยโบราณขนมลูกชุบด้วย เด็กๆเรียนรู้เรื่องราวต่างๆผ่านผู้ใหญ่แล้วก็คนใกล้ชิดทั้งนั้นล่ะค่ะเป็นวัฒนธรรมการเรียนรู้ของคนไทยเราก็ว่าได้นะคะ คราวนี้ถึงช่วงตอบจดหมายแล้วล่ะค่ะจดหมายที่คัดมาตอบวันนี้นะคะเป็นไปรษณียบัตรจากคุณมนกำธรนะคะจากจังหวัดลำปางบอกว่าอยากให้มีรายการเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานของทางภาคเหนือเพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นเลยและจะติดตามมาให้ค่ะ ในส่วนฉบับที่สองมาแปลกมากเลยนะคะจากเด็กหญิงสุภาพรจันศรีสอนจากจังหวัดร้อยเอ็ดเขียนมาสองบรรทัดค่ะบอกว่าขอโทษด้วยที่รบกวนหนูอยากได้กล้องหนึ่งอันติดตามรายการมาตลอด แต่ว่างงมากเพราะว่าทุ่งแสงตะวันไม่เคยแจกกล้องนี่คะมีของขวัญที่อยากจะให้ถือได้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะคะก็คือนี่เลยค่ะเทปเพลงทุ่งแสงตะวันชื่อทุ่งแสงตะวันขวัญข้าวนะคะจะมอบให้กับร้อยคนค่ะที่เขียนจดหมายมาในหัวข้อว่า พิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวที่ฉันรู้จัก อาจจะเคยทำพิธีหรือเคยได้ยินก็เล่ามาให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างร้อยคนค่ะจะรับจดหมายไปจนกระทั่งถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้นะคะจะคอยจดหมายค่ะวันนี้ลาแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ